สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรามีมัน หมักนะคะ อาหารเสริม ตอนนี้ปล่อยให้เขากินไปก่อน หลังจากที่เราให้กระถินแล้วนะคะ ช่วงเช้า ทีนี้ช่วงสายๆเราก็มีมันหมักนะคะ ตอนนี้น้องๆแพะของเราก็ จะดูซุบๆผอมๆบ้างนะคะ เพราะว่า ทางเราไม่ใช้หัวอาหารนะคะ เมื่อฝนตกนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช้นะคะ เพราะว่าแพะเราไม่เคยได้กินหัวอาหารนะคะ เราก็ เสียไป1ตัวนะคะ โดยที่เราไม่ได้ดูแลไม่รักษาเลย เพราะว่าคืนวันที่ฝนตกนั้นนะคะ ตกอยู่หลายวันนะคะ 3-4 วันติดกัน วันนั้นเราก็เลยเทหัวอาหารแล้วก็มีมันหมักยีสต์นี่แหละค่ะเสริมเขา แต่เราก็ฝนตกทั้งวันเราก็มาเทไว้นะคะ หัวอาหารแพะเราไม่เคยกินเลยนะคะ จำได้นะคะท่านผู้ชมเจ้าเฟิร์สของเรานะคะ อายุ9เดือนแล้วนะคะ เต็ม9เดือนพอดี เราก็ไม่มาดูแพะเลยนะคะ ตอนเย็นก็คือมาป้อนนมเด็กๆ คือเทอาหารแล้วก็ไปเลยนะคะ ก็มองเห็นเขาอยู่ค่ะ เขาอยู่บนที่นอนนะคะ แล้วก็ได้เสียเจ้าเฟิร์สไปเลยนะคะวันนั้น โดยเช้าเราก็ไม่เข้ามาดูเลยนะคะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะคะปล่อยบ้างแรงบ้างนะคะ วันนั้นเขาก็กินอาหารตอนช่วงบ่ายๆนะคะ เราให้หัวอาหารคือเทลงไปนะคะ คือเจ้าเฟิร์สเขาจะเก่งกว่าใครนะคะ เขาคงจะได้กินเยอะค่ะ เราก็เลยเสียพ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์ไปเลยนะคะ โดยที่กว่าเราจะไปตัดกระถินอะไรเอากระถินลงก็เกือบเที่ยงนะคะ ถึงได้ เห็นแพะตัวไหนนอนอยู่ โอ้นึกแล้วนะคะ ถ้าอาหารมาขนาดนั้นไม่มีร้องไม่มีอะไรก็เสร็จแล้วนะคะ คาดว่าน่าจะท้องอืดนะคะ หัวอาหารวันแรกก็เจอเลยนะคะ ที่ราคาทำไมเราถึงไม่อยากให้หัวอาหาร เพราะแพะเราไม่เคยได้กินแล้วมันจะ ตัวเก่งมันก็จะกินเยอะอะค่ะ ตามหลักก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไร ถ้าเทียบกับแพะของเราแพะแกะ แต่ทีนี้เฟิร์สเขาเก่งไงคะเขาจะดันตัวนั้นตัวนี้ออก เขาจะกินได้เยอะ ก็เลยเสียไปเลยนะคะ เราก็ไม่มาดูเลยนะคะ ความที่เกิดจากความสับเพร่าของเรานะคะ ความชะล่าใจว่าแพะเราไม่มีตัวไหนป่วยนะคะ ก็เลยเสียเจ้าเฟิร์สไปเลยนะคะ เฟิร์สกับหนูออมนะคะ เขาจะไปด้วยกันตลอด ปกติเขาจะออกไปรับเราตลอด เขาจะออกได้ตลอดไปรับเวลารถกระถินรถอะไรมา แล้วก็จะออกไปนู่นแล้วนะคะ ไปเล็มหญ้า หญ้าแปลงนั้นจะเป็นแพงโกล่านะคะ แต่ที่เราล้อมไว้ว่า จะทำพันธุ์หรือว่าเอาแนวนะคะ ทางอีสานเรียก แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ มันก็เข้าไปเรื่อยนะคะ ว่าจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ หญ้าอะไรเราก็รูดรีเจอ เมล็ดมันแล้วก็เก็บมาปลูกนะคะ หญ้าทางอีสานเรียกตีนกับแก้นะคะหญ้าตุ๊กแกอะไรตีนตุ๊กแกนี้แพะแกะก็กินดีนะคะแล้วก็ได้ เอาต้นเอาหมากเอาเมล็ดมันมาโรยไว้เรื่อยก็ขึ้นมาเยอะแล้วพอสมควรนะคะตามหลังมันก็มากับขี้วัวอยู่แล้วนะคะแต่มันก็ช้านะคะไม่ทันใจเพราะว่าวัวเราด้วยนะคะบางครั้ง เราจะลงวัวไปด้วยนะคะเอาวัวไว้ในคอกด้วยนะคะบางวัน บ่ายสองบ่ายสามถึงปล่อยนะคะตอนนี้หญ้า ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะคะถ้าไปข้างนอกแต่แพะเราจะขังคอกนะคะไม่ให้ออกไป กลัวจะไปทำความเดือดร้อนให้แก่นาใกล้เคียงนะคะเพราะบางครั้งมันก็เอาไม่อยู่นะคะ ก็จะปล่อยแต่วัวนะคะวัวจะได้ไปกินข้างนอกนะคะ หน้านี้เราก็จะขังคอกแต่บริเวณพื้นที่นาเราก็เกือบ20ไร่นะคะที่เราปล่อยเขาไว้ก็เหมือนกับว่าเป็นแพะแกะปล่อยนะคะจะเดินทั้งวันแหละค่ะเฮไปทางนั้นโหไปทางนี้นะคะ ดูแม่แกะตัวนี้นะคะ น้องทำกินนะคะทำกิ้มหางกินนะคะ ท้องแก่แล้วนะคะใกล้คลอดนมลงแล้วแม่นานก็คลอดนะคะแกะมันจะคลอด ไวนะคะเรามาดูกันนะคะว่าจะแฝดไหมนะคะ อันนี้จะเป็นหัวมันนะคะจะเป็นตรงข้นๆขั้วๆมันนะคะ หมักกากน้ำตาลนะคะ ชมบรรยากาศ คอกแพะบ้านๆฟาร์มบ้านๆนะคะไม่ได้มีอะไรมากมาย เลี้ยงตามภาษีภาษาของเรานะคะ ผสมผสานไปกับการเลี้ยงวัวนะคะ ตอนนี้วัวของเราก็14ตัวแพะก็จะประมาณ50ตัวแกะอีก10นะคะก็จะเป็นประมาณ60ตัวนะคะแกะก็10นะคะ ค่อยๆเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ไปเรื่อยตอนนี้แพะแกะของเราก็จะน้อยลงน้อยลงนะคะ เพราะเราได้ทำการจำหน่ายไปบ้างแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็มีนี่ค่ะกระทบกระทั่งกันธรรมดานะคะ